โควิดเฮ้ย มาใส่ มาจากไหนก็ให้ไป
ครับพี่น้องท่านผู้ฟังครับต่อใจกับคุณหมอตุลการมักคุณโฆษก ศบค.ตรัง นะท่านพูดคุยกับเราทุกเช้าครับ เวลาประมาณนี้ครับ นะ จันทร์ถึงเสาร์ครับ ข้อมูลสดๆ หรือว่าการตอบคำถามตลอดทั้งสถานการณ์แต่ละวัน มาเล่าให้พี่น้องฟังครับ นะ วันนี้หน้าจอผมบอกแล้วขึ้นรูปคุณหมอคนเดียววันนี้ เพราะว่ารูปผมในกล้องมันไม่รับสัญญาณ ก็เลยขึ้นรูปคุณหมอไว้นะ คราวนี้พี่น้องครับ เรียกว่า นะ คุณหมอก็ได้ติดตาม นะ แล้วก็พร้อมจะเล่าให้เราฟัง คุณหมออยู่ในสายแล้วครับ สวัสดียามเช้าครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับดีเจ สวัสดีพี่น้องที่รับฟังรายการทุกคนนะครับ
ครับคุณหมอครับ เรียกได้ว่าทีแรกนะ ตัวเลขเรา 411 ก็ตกใจเหมือนกัน แต่พอเห็นการแจกแจงออกมาเป็นข้อมูลเชิงลึกอีกทีหนึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจว่ามันเป็นตัวเลขที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกับวันก่อนๆ นะครับนะ ก็ติดเชื้อในตรัง 238 รับจากต่างจังหวัด 10 คน ก็เป็น 248 ที่เหลือ 163 นี่เป็นคัดกรองก่อนเข้าเรือนจำ คุณหมอครับ มีรายละเอียดที่จะเพิ่มเติมให้พี่น้องได้รับทราบเป็นปรือมั่งครับวันนี้ครับ
ครับ พี่น้องครับ ได้อธิบายให้พี่น้องเข้าใจตัวเลขแหละ แต่ว่านะครับ มีหลายคนก็เจตนาดีเข้าไปแลข้อมูลที่กรมควบคุมโรครายงาน แต่พอแลแล้วนะครับ พี่น้อง ระบบการรายงานนะครับ จะต้องแยกเป็นส่วนของ ศบค. จังหวัดนะครับ อันนี้คือส่วนที่มีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังดูแลเป็นการเฉพาะ และก็ส่วนของเรือนจำที่เป็น ศบค. ราชทัณฑ์นะครับ ส่วนนี้ก็มีการรายงานเฉพาะไม่ขึ้นต่อกันนะครับ ส่วนในเรือนจำพอเขาตรวจนะครับ จะเป็นการตรวจคัดกรองก่อนเข้าเรือนจำ หรือว่าเป็นการตรวจนักโทษที่อยู่ในเรือนจำนะครับ ก็จะรายงานเป็นระบบของเรือนจำไปตรงที่ควบคุมโรคนะครับ เพราะนั้นนี้พี่น้องได้เข้าใจตรงกัน ตัวเลขสองส่วนนี้รายงานแยกกันมาสัก 4-5 เดือนแล้วนะครับ พี่น้อง ไม่ได้รวมกัน ตอนแรกแต่ว่าหมอเอาในเรือนจำก่อนนะครับ ในเรือนจำจังหวัดตรังนะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อโควิด-19 เนี่ย 163 คน ส่วนนี้นี่ตั้งต้นจากที่เรือนจำของพัทลุงนะครับ มีการติดเชื้อแล้วก็มีการมาฝากนักโทษที่เรือนจำตรังนะครับ ปันส่วนที่มีห้องแรกรับที่เราเคยยึดถือมาตรการเอาไว้ 21 วันนะครับ มีการตรวจสวอบอย่างน้อย 2 ถึง 3 ครั้งก่อนที่จะเอาเข้าไปในแดนขังหลักนะครับ ก็จะมีความหนาแน่นมากขึ้น เพราะว่ามีผู้ที่ต้องขังมาจากเรือนจำพัทลุง ตอนแรกเนี่ยก็เราพบ ผู้ที่ ป่วยเป็นอาการปวดท้องแล้วก็จะตรวจก่อนผ่าตัดในโรงพยาบาลตรังเป็นบวก1รายนะครับแล้วก็อีก1รายมีอาการป่วยและรู้สึกว่าจมูกไม่ได้กลิ่นนะครับก็ตรวจ ATK เป็นบวก1ราย2รายเนี่ยเป็น2รายแรกที่เรารู้นะครับก็เลยมีการตรวจในห้องแรกรับทั้งหมด40คนก็แรกประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ตรวจเป็นบวกไป22คนพี่น้องครับนั่นคือชุดแรก
ครับ
ตอนอีก18คนที่อยู่ในห้องเดียวกัน40คนนะครับบวกไปแล้ว22อย่างเหลืออีก18คนนี้ก็เรากักเอาไว้ตามเวลาครับพอตามเวลาปั๊บก็ตรวจเป็นบวกในเวลาต่อมาอีก17คนนะครับแล้วก็พออยู่กันหน้าแน่นก็มีบางส่วนที่ต้องเข้าไปในแดนหนึ่งกับในแดนหนึ่งก็มี2ห้องที่มีการติดกับอันนี้ก็รวมกับ17คนนี้เป็น163คนของเรือนจำพี่น้องครับอันนี้เป็นตัวเลขที่พี่น้องได้เข้าใจว่ามีการติดเชื้อภายในเรือนจำจังหวัดตรังนะครับมีความหน้าแน่นเพิ่มขึ้นในแดนแรกรับเลยมีการกระจายเข้าไปในส่วนของแดนหนึ่ง2ห้องเท่านั้นพี่น้องครับตอนนี้มาตรการเพิ่มเติมที่เราทำในเรือนจำนะครับก็เป็นการเรียกว่าซีลแต่ละห้องกับผู้ต้องขังแต่ละห้องจะไม่เจอกันพี่น้องครับแล้วก็ข้าวกล้องเครื่องใช้ก็พยายามแยกกันใครที่มีอาการป่วยก็อยู่ในโรงพยาบาลสนามของเรือนจำนี่จัดให้1ชั้นเป็นการเฉพาะนะครับใครที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงรวมห้องกับผู้ที่ต้องขังที่เป็นบวกเดิมก็ไปร่วมกันทีเดียวแล้วก็มีการตรวจเป็นระยะระยะนะครับใครที่ไม่บายก็ดึงออกมาพี่น้องครับในกล้องเรือนจำพี่น้องใบใจได้นะครับถ้าใครมีคนรู้จักอยู่ข้างในในเรือนจำนี่เนื่องจากอยู่กันหน้าแน่นเราก็จะให้ยาฟาวิพิราเวียทันที 100% นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีอาการหนักจะย้ายเข้ามาที่โรงพยาบาลลำบากก็จะเริ่มยาเร็วเป็นกรณีพิเศษพี่น้องครับอันนี้ได้เข้าใจสถานการณ์เรือนจำนะครับถัดมาก็จะเป็นสถานการณ์ในจังหวัดตรังครับในจังหวัดตรังของเราเรียกแต่ว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ248รายติดมาจากต่างจังหวัด10รายติดในจังหวัดตรังเอง238รายพี่น้องครับมากที่สุดเรียกแต่ว่าเป็นอำเภอกันตัง135รายแล้วก็รองมาเป็นห้วยยอด55รายเมืองตรัง31รายถ้าพี่น้องแล่สถานการณ์กันตังเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นมาพี่น้องครับมากที่สุดยังคงเป็นในเขตตำบลกันตังนะครับเทศบาลตำบลกันตังเนี่ย70รายนะครับก็เรียกว่าครึ่งหนึ่งของแต่ว่าอยู่ที่กันตัง
ครับ
ในกันตัง135คนเนี่ยครึ่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลกันตังพี่น้องครับอันนี้เป็นการแพร่ระบาดที่มากที่สุดนะครับมาแลกคลัสเตอร์พี่น้องครับคลัสเตอร์หลักๆก็คือโยเตถนนคลองภาษีแล้วครับ มันแต่หม้อเคยเล่าให้ฟังว่าทีมสอบสวนโรคก็ตรวจพบว่ามีชุมชนที่เขาทำปูค่ายที่แค่ถนนคลองภาษีเป็นบวกนะครับพอเวลาแกปูค่ายแล้วก็ลามเข้าไปที่แม่ค้าที่ค่ายเรแม่ค้าที่ค่ายเรก็ติดโควิดแล้วก็ไปติดในด้นของภาษีเนื่องจากโยติดกันหน้าแน่นก็เลยติดนะครับแล้วก็ลามต่อไปที่ในแพร่ปลาพี่น้องครับแพร่ปลาที่นุ่นของภาษีแพร่ปลาถนนกิตติคุณ แพปลาคือหน้าแล้วก็สถานเตแปรรูปสัตว์น้ำเตกันตังตายพี่น้องครับอันนี้ก็จะติดกันทั้งหมดในเขตตำบลกันตังรวมแล้วตรงนี้ประมาณ70คนพี่น้องครับแล้วก็พอติดกระจายมันก็มีคนทำงานก็ลามไปต่อเตบางเปาบางมากบางซักบ่อน้ำร้อนพี่น้องครับอันนี้ก็คลัสเตอร์ประมาณ 7-10 รายแล้วก็มีสำนักงานอัยการจังหวัดกับอันนี้เนื่องจากว่ามีบ้านอยู่เตกันตังนะครับไล่คนติดเชื้อจากชุมชนการนำเข้าไปในบ้านนะครับก็มีข้าราชการของสำนักงานอัยการจังหวัดติดเชื้อ1รายพี่น้องครับแล้วก็ติดไปในข้าราชการบำนาญอีก1รายแต่เลือกก็จะเป็นคลัสเตอร์เล็กๆกับเช่น วังวนนะครับถนนเคลื่อนแพทย์ถนนตรังกระภูมินะครับอันนี้คลัสเตอร์ละ 1-2 คนทีนี้อีก55คนที่ห้วยยอดกับก็เป็นคลัสเตอร์ที่เชื่อมโยงกับตลาดลาดนัดที่ซุปเปอร์พ้นกับพี่น้องอันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าการเรียกเชื้อคลัสเตอร์นะครับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคก็จะเรียกตามต้นตอของการแพร่ระบาดแม้ว่าตอนนี้ตลาดนัดที่ซุปเปอร์พ้นได้เปิดทำการตามปกติแล้วแม่ค้าที่มาขายก็ตรวจ
ครับ
ATK เป็นลบแล้วที่เป็นบวกก็รักษาให้แล้วแต่ว่าความต่อเนื่องของคนที่ไปใช้บริการแล้วติดจากในตลาดหรือติดจากแม่ค้าในตลาดแล้วก็ลามต่อไปในครอบครัวลามไปในชุมชนอันนี้ก็ยังกระจายเชื้อตลาดนัดที่ซุปเปอร์พ้นนะครับปันส่วนนี้ก็มีในเขตตำบลห้วยยอดนะครับตำบลเข้าข้าวตำบลเข้าปูนตำบลวังคีรีตำบลน่องช้างแหลนตำบลห้วยนางนะครับอันนี้คือความกระจายอยู่26รายนะครับก็เป็นการสัมผัสรวมบานหรือว่าสัมผัสผู้ป่วยยืนยันโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับถัดมาก็เป็นคลัสเตอร์ชุมชนโรงเลื่อยแต่ตุงตอนะครับอันนี้เชื่อมโยงไปที่ตำบลนาวงแรกแต่ว่าก็มีผู้สัมผัสผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารรวมกันพูดคุยรวมกันก็ติดเชื้อไปนะครับแล้วก็มีตำบลปากคมห้วยยอดอันนี้3รายแต่เลือกก็จะเป็นคลัสเตอร์เล็กๆนะครับ2รายมั่ง1รายมั่งที่อำเภอเมืองตรังก็เช่นเดียวกันกับเชื่อมโยงกับตลาดถากลางอันนี้เป็นการสัมผัสรวมบานส่วนใหญ่ก็อยู่ในตำบลทับเที่ยงนะครับแล้วก็มีนักเรียน1คนในตำบลนาปลามีหมู่10ตำบลน้ำพุทธนะครับเป็นการสัมผัสรวมบานกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้แต่ปลวกหลอนนะครับอันนี้แต่เลือกก็จะเป็นคลัสเตอร์หมู่1ที่โคกล้อนะครับคลัสเตอร์บางรักนะครับคลัสเตอร์เล็กๆมีคลัสเตอร์ร้านอาหารติดธนาคารกรุงไทยเฉลิมตรังอันนี้แต่สินจิ๋วก็ติดต่อไปในชุมชนนะครับตัวแม่ค้านี่ไม่ได้ติดแล้วก็ล่ามต่อไปในผู้สัมผัสในชุมชนที่โคกสบานะครับเช่นเดียวกับร้านสะดวกซื้อที่โรงพยาบาล TRPH ครับอันนี้ก็สัมผัสต่อในผู้สัมผัสรวมบานที่โคกสบาเช่นเดียวกันพี่น้องครับก็เทเลือกก็จะเป็นในอำเภอเล็กๆนะครับเช่นกันตังพบคลัสเตอร์เข้าไม้แก้วเพิ่ม3คนนะครับแล้วก็คลัสเตอร์ตลาดหน้าเมืองแพทย์อันนี้เชื่อมโยงไปที่โคกย่างกันตังนะครับแล้วก็ถุงถ้วยที่เข้าเพดานพบ2คนอันนี้ต่อเนื่องมาที่หน้าเมืองแพทย์แล้วก็วังวิเศษพบคลัสเตอร์ตลาดนัดคลองชี3คนวังมาปลางเนื้อเชื่อมโยงมาเอาตรง3คนนะครับอันนี้พบเตตำบลวังมาปลางเนื้อทั้งหมดนะครับพี่น้องอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแพปลาตำบลบางเปานะครับคนที่มาค่ายปลาเตบางเปานะครับก็มาจากโทษนะครับมาเตค่ายปลาเตกอเปียยันตะเก้า มาจากบางปาวข้องกันตังกันนี้ติดเชื้อในผู้สัมผัสแล้วก็ต่อไปในการสัมผัสรวมบ้านอีก4 รายแต่ว่าพี่น้องครับมีโรงงานผลิตของเล่นนะครับแบรนด์ทอยอันนี้ก็มีผู้หญิงอายุ25 ปีเป็นพนักงานบริษัทบ้านโยวังวนกันตังติดเชื้อ1 คนนะครับวันนี้ก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกันตังร่วมมือกับโรงงานผลิตของเล่นนะครับจะตรวจเชิงรุกทั้งหมด500 คนนะครับในผู้สัมผัสแม้ว่าเสี่ยงต่ำก็จะตรวจ ATK เพื่อให้เกิดความสบายใจแล้วก็แยกผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อออกมาทั้งหมดพี่น้องครับแต่เลือดจะเป็นคลัสเตอร์ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนะครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณกับคุณหมอครับที่ได้แจกแจงเป็นรายละเอียดให้พี่น้องได้เห็นภาพว่าในจำนวน238คนนี่ครับนะ อยู่ในคลัสเตอร์ในมั่งแล้วก็ จุดในโซนในที่ยังมีการแพร่ระบาดมากกันอยู่มั่งกับพี่น้องครับอันนี้ที่ปรากฏออกมาเป็นข้อมูลเลวนะครับนะพี่น้องมีการติดเชื้อกันแล้วก็นี่ในส่วนอื่นเราก็ต้อง ยึดถือมาตรการให้เคร่งครัดเหมือนเดิมครับนะเพื่อป้องกันที่ เชื้อจะระบาดไปสู่ครอบครัวจากครอบครัวไปสู่ชุมชนจะเกิดความเดือดร้อนกันในโอกาสต่อไปคุณหมอครับวันนี้ถ้าแลประมาณการนะครับนะที่ไอเรื่องของตัวเลขเรือนจำนี่เราไม่พูดถึงไปแล้วก็เฉพาะตัวเลขในจังหวัดนี่ก็คิดว่า เรายังอยู่ในตัวเลขแต่มันทรงๆอยู่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับน่าจะส่งประมาณนี้ครับแล้วก็หมอคิดว่าถ้าผ่อนอาทิตย์นี้แนวโน้มก็น่าจะลดลงและกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะของโรคคลื่นนะครับมีค่าขึ้นพอถึงจุดยอดสักพักมันจะลงพี่น้องครับอันนี้ถ้าเราแลตามลักษณะของการตรวจแล้วก็การก่อนหน้าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็น่าจะมาถึงไกลๆยอดแล้วครับพี่น้องภายในอาทิตย์นี้ก็น่าจะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าพี่น้องหลายคนก็รับทราบสถานการณ์แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการที่เราแนะนำกันอยู่ทุกวันนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมมือกับมาตรการของจังหวัดมาโดยตลอดครับ
ครับคุณหมอครับในจำนวนที่ การแพร่ระบาดหรือติดเชื้อกันอยู่ในแต่ละวันนี่ครับ สาเหตุหลักมันเลยแต่การแพร่จากคนนี้ไปคนนู้นหรือว่า สาเหตุหลัก1 2 3นี่คุณหมอจัดออกมาเป็นอันไหนไปเป็นเปอร์เซ็นต์มากไปห้าหน่อยมั้ยครับคุณหมอครับ
ครับอันนี้มากที่สุดก็จะเป็นการเรียกว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับเช่นพูดคุยไม่สวมหน้ากากอนามัยรับประทานอาหารรวมกันนะครับหรือว่าพี่น้องพูดคุยอยู่ในสถานที่ปิดนานเกิน15 นาทีแม้ว่าสวมหน้ากากอนามัยก็ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยอันนี้เรียกว่า 45% เลยนะครับพี่น้องที่พบก็คือครึ่งนึงมีพฤติกรรมเสี่ยงได้ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับรองลงมาก็เป็นการสัมผัสรวมบ้านครับเหมือนที่หมอย้ำตลอดมาว่าเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยครับมันติด1คนเนี่ยลามไป6 ถึง 8คนได้ วันบ้านเราถ้ามีอยู่ไม่ถึง8คนแนวโน้มจะติดเชื้อกันหมดวันใกล้ก็ตามที่ออกนอกบ้านไปเจอคนที่ติดเชื้อโควิดมาหรือไปที่พบคนจำนวนมากตลาดหรือว่าไปห้างสรรพสินค้ากลับมาบ้านพี่น้องต้องแยกตัวเองจากคนในบ้าน14วันพี่น้องครับถัดมาก็เป็นการสัมผัสในชุมชนนะครับพี่น้องธรรมดาแล้วครับคนเราไปมาหาสู่กันแต่ว่าต้องพยายามอย่าไปรับประทานอาหารรวมกันอย่ายืนชิดกันนักแรงแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ก็พบการสัมผัสในชุมชนในประมาณ 17% หลายตามลำดับก็ถ้าพี่น้องสวมหน้ากากอนามัยไม่ไปรับประทานอาหารรวมกับคนอื่นไม่ตั้งวงสังสรรค์ในพี่น้องครับอันนี้ลดคนไข้ไปได้กึ่งนึงถัดมากับการสัมผัสรวมบ้านพยายามช่วยเหลือกันโดยคนที่ออกนอกบ้านก็พยายามเลีกเลี่ยงแยกตัวเองอันนี้ก็ลดลงไปได้ 30% พี่น้องบวกสองส่วนนี้ให้ไปแล้ว 80% ถ้าพี่น้องแล่แรกแต่ว่ามันจะให้ไปเท่าใดถ้าเราทำสองส่วนนี้ดีให้ไปแล้ว200คนนะครับพี่น้องจะเหลือผู้ติดเชื้ออยู่เพียงประมาณ50คนเท่านั้นพี่น้องครับอันนี้ก็ชี้ตัวเลขให้พี่น้องได้เห็นเผื่อถ้าเราร่วมมือตามมาตรการก็จะทำให้การติดเชื้อในภาพรวมของจังหวัดดีขึ้นครับ
ครับพี่น้องงั้นเลยครับเราได้เห็นว่า ความเสี่ยงหรือว่า สาเหตุสำคัญที่มันแพร่ระบาดกัน นะจาก ที่ทำงานหรือเราไปสัมผัสมาจากจุดหนึ่งจุดใดแล้วไปสู่ครอบครัวนะครับนะในครอบครัวเราถ้ายังอยู่6-7 คนติดเม็ดครับอ้าวก็นี่ ในครอบครัวพอติดแล้วก็เราก็ยังไม่รู้ครับนะในชุมชนในหมู่บ้านก็ไปสัมผัสกันต่อกับบ้านหลังนู้นบ้านหลังนี้แล้ว ก็เลยเป็นการแพร่ระบาดกันในชุมชนบางทีเราไม่รู้ครับเราไปงานศพไปงานไรไปเนี่ยครับพี่น้องนะไปช่วยทำ ล้างถ้วยล้างจานหรือไปคอยรับแขกหรือไปเนี่ยไปในงานก็เปิดปากเปิดแมสคุยกันก็มันแพร่ระบาดกันได้นะครับในชุมชนครับ นี่ก็คุณหมอ ทำยกตัวอย่างขึ้นมาให้เราได้เห็นชัดๆครับ นะครับคุณหมอครับกันนี้ในเรื่องของผู้ป่วยที่เราเพิ่มวันละ200 200นี่ก็ น่าเห็นใจนะในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องใช้ในโรงพยาบาลสนามด้วยตลอดทั้ง เตียงของผู้ป่วยนะครับคุณหมอจะเพิ่มเติมในประเด็นของการเพิ่มของจำนวนผู้ป่วยและกับการรองรับกับเตียงไหมครับ
ครับตอนนี้การผู้ป่วยที่อยู่ในระบบการรักษาของเราก็เกิน 2,000 คนนะครับศักยภาพของโรงพยาบาลสนามแล้วก็ hospitel ของตรังตอนนี้ 2,059 คนพี่น้องครับก็ตอนนี้เรียกว่าตัวเลขค่อนข้างหนาแน่นนะครับที่เราแล่เนี่ยคนที่อยู่ในระบบรักษาประมาณ 21,000 นี่เป็นคนที่ตรวจ PCR แล้วเป็นบวกนะครับพี่น้องยังมีคนที่ ตรวจ ATK เป็นบวกรอผล PCR อยู่ในระบบการรักษาด้วยอันนี้ก็อยู่ประมาณ100 กว่าคนพี่น้องครับนอกจากนี้ยังมีส่วนที่ ตรวจ PCR แล้วอยู่ระหว่างการรอเตียงเข้ามาเช่นตรวจแล้วผลรายงานแรกแต่คืนรอกลับเข้าวันนี้ก็จะมีอีกประมาณ100 กว่าคนกับประมาณนี้พี่น้องกับผมจะเห็นว่าตัวเลขของเตียงหนาแน่นส่วนก็ข้อความร่วมมือพี่น้องและกับประเด็นของการรักษา เราไม่ดีเท่ากับการป้องกันนะครับส่วนการรักษานี่แพทย์พยาบาลก็ช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มที่ครับวันแรกแต่ว่าในคนไข้นักของเราที่ใส่เครื่องช่วยหายใจมีสูงถึง7รายพี่น้องครับอันนี้จะเห็นว่าถ้ากระจายเข้าชุมชนไปโต๊ะคนแก่ไปโต๊ะคนที่มี7โรคเรื้อรังแล้วก็มี ไม่ได้ฉีดวัคซีนมากันก็จะโอกาสใส่เครื่องช่วยหายใจจะมากขึ้นแต่ว่าก็พบ7รายพี่น้องครับปันส่วนนี้เตียงค่อนข้างหนาแน่นนะครับก็ให้พี่น้องได้ร่วมมือกันเพื่อลดการระบาดและถ้าเรามีสถานการณ์ดีขึ้นตัวเลขที่เราจะเห็นก็คือคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยครับจะลดลงต่ำกว่าปริมาณเตียงที่เรามีนะครับ
ครับครับคุณหมอครับการให้กำลังใจสู้กันต่อไปพี่น้องฝ่าวิกฤตอันนี้ครับคุณหมอครับเรื่องของการฉีดวัคซีน ทราบว่าวันนี้อสม.ส่วนใหญ่จึงเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านหน้าอยู่ใกล้ชิดในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยผู้สัมผัสเสี่ยงหรือการกักตัววันนี้ฉีดเข็ม3กันนะครับเข็ม3นี่เป็นไฟเซอร์ให้กับพี่น้องอสม.คราวนี้พี่น้องก็ สอบถามเรื่องของคนที่ฉีดตัวเอิญหรือว่าเป็นซีโนฟาร์ม2เข็ม นะจะ มาตรการเข็ม3จะแนวทางปันปลือมั่งคุณหมอได้เล่าเรื่องวัคซีนเข็ม3ให้ฟังนิดครับ
ครับได้อธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะครับวัคซีนเข็ม3เนี่ยประเด็นแรกคือไม่ต้องแคบนะครับการฉีดวัคซีนจะต้องเว้นห้วงเวลาประมาณ3หรือ3 ถึง 6 เดือนพี่น้องครับจากเข็มแรกต่อจะเหมาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับผู้ที่ฉีดซีโนแวคครบ2เข็มเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนนะครับจะได้ฉีดรอบนี้ทั้งหมดพี่น้องครับวันส่วนที่ฉีดเดือนพฤษภามิถุนาครบซีโนแวคจะเป็นส่วนราชการเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่าพี่น้องอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าครูปัญญากับที่ได้จัดสรรไว้ให้รอบแรกวันส่วนนี้ก็จะได้มีการสำรวจไปแล้ววันจะได้วัคซีนเป็นไฟเซอร์พี่น้องครับอันนี้ก็วันนี้จะเป็นพี่น้องอสม.ที่ยังไม่ได้รับ booster จะได้เข็ม3เป็นไฟเซอร์ประมาณ800 กว่าคนเช่นเดียวกับข้าราชการตำรวจนะครับพี่น้องข้าราชการตำรวจนี่การคณะกรรมการโรคติดต่อเห็นความสำคัญเพราะว่าต้องเข้าไปในการดูแลความสงบของบ้านเมืองใครที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วตั้งแต่ตอนเดือนมิถุนาเดือนพฤษภาคมไปเนี่ยครับประมาณ200 กว่าคนก็จะได้รับเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับข้าราชการครูกับบุคลากรทางการศึกษาครับก็จะได้รับรอบนี้ 1,500 คนเหมือนกับชุดแรกที่กรรมการโรคติดต่อจัดซีโนแวคไว้ให้ตั้งแต่มิถุนาพี่น้องครับเดี๋ยวพอวัคซีนมาเพิ่มเติมคนที่ได้ซีโนแวคครบเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาก็จะได้หลายตามมานะครับอันนี้คือการฉีดวัคซีนเข็ม3ก็จะเป็นไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาในคนที่เป็นซีโนแวค2เข็มก่อนนะครับทีนี้คนที่ได้ซีโนฟาร์ม2เข็มนะครับเนื่องจากการได้ซีโนฟาร์มครบ2เข็มจะครบเร็วที่สุดในจังหวัดตรังนี่คือต้นเดือนกันยานะครับพี่น้องพอเราเริ่มฉีดเข็มแรกเนี่ยประมาณวันที่2สิงหาปันกับคนที่ฉีดเข็มครบเข็มที่2ก็ประมาณกันยานับไป3เดือนพี่น้องกับกันยา ตุลาพฤศจิกาก็จะเป็นธันวาพี่น้องครับประมาณธันวาต่อได้เริ่มฉีดที่นี่พอธันวาถามว่าจะฉีดอะไรราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับมีข้อเสนอว่าจะฉีด วัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาครึ่งโดสเพียงพออันนี้ที่เขานำเสนอแต่ว่ากรมควบคุมโรคมีความเห็นว่าควรจะฉีดเต็มโดสไปเลยพี่น้องครับมันส่วนนี้ยังรอมติเตกรมควบคุมโรคกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะมีความชัดเจนในเรื่องของการฉีด booster ของพี่น้องที่ได้ซิโนฟาร์มนะครับอันนี้พี่น้องไม่ต้องกังวลเมื่อแนวทางชัดเจนแล้วกรรมการโรคติดต่อจะได้จัดสรรวัคซีนส่วนนี้เป็น booster ให้กับพี่น้องที่ได้ซิโนฟาร์ม2เข็มแน่นอนครับพี่น้องแต่ส่วนใหญ่พี่น้องได้ใบใจว่าพี่น้องเพิ่งฉีดครบ2เข็มไปไม่นานนะครับภูมิพี่น้องยังพอที่จะต่อสู้กับเชื้อสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็ป้องกันโรครุนแรงได้ครับ
ครับครับเนี่ยแนวทางเข้มซ้ำกับคุณหมอได้แนะนำให้แล้วนะครับนะ คงจะ เป็นอีกประเด็นหนึ่งกับพี่น้องครับแล้วก็ กว้าเกลียนปั้นทางคุณหมอว่า พี่น้องบอกว่าไล่จุดกับคุณหมอครับในการไม่ปฏิบัติตาม มาตรการโดยเฉพาะการไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับเพราะหลายคนก็ถือว่าฉีดวัคซีน2เข็มแล้วไม่ปลื้อไอ้ความไม่ปลื้อเนี่ยครับก็มีการฝ่าฝืนพอสมควรขนาดอสม.กำนันผู้ใหญ่คุยแล้วก็ยังคุยกันไม่ค่อยได้ สำหรับลักษณะเล่าเนี่ยกับคุณหมอการฝ่าฝืนเล่าเนี่ย นะครับ เราจะมีมาตรการ ผันปลือนะครับในการที่จะ จัดการกับเรื่องนี้กับคนที่ฝ่าฝืนโดยเฉพาะการไม่สวมหน้ากากอนามัยครับนะจะเมื่อบางทีผู้ใหญ่กำนันตันเตือนไปแล้วแต่ก็เตือนครั้งที่หนึ่งแล้ว <laughs> ถ้านับว่าเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นไม่ทำตามล่ะควรจะทำปลือกับ คุณหมอครับ
ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นมาตรการสำคัญสุดนะครับพี่น้องเราไม่ใช่ว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วเราไม่รับเชื้อสิ่งเดียวครับเราอาจจะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ด้วยพี่น้องครับเพราะนั้นนี่เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับก็พี่น้องได้เข้าใจส่วนนี้ส่วนมาตรการของจังหวัดเนี่ยครับพี่น้องเจ้าพนักงานตามกฎหมายอธิบดีกรมควบคุมโรคนี่เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายแล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันนะครับแล้วก็มีตำรวจนะครับสามารถเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 พี่น้องครับอัตราโทษเหมือนที่หมอบอกไว้แล้วครับตอนแรกเนี่ยอัตราโทษค่อนข้างสูงคือ20,000 บาทก็ถ้าปรับพี่น้องก็เรียกว่าเศรษฐกิจปนี้ก็จะกระทบกับการดำเนินชีวิตได้ส่วนการเขามีแนวทางออกมาครับว่าถ้าเตือนแล้วไม่ได้ปฏิบัติตามหนที่2ก็จะปรับ 6,000 บาทพี่น้องครับหนที่3ก็จะปรับเบิ้ล2หนที่4นะครับก็จะปรับ20,000 บาทพี่น้องครับเพราะนั้นนี้ก็ขอให้พี่น้องได้รู้ว่าอัตราโทษมันค่อนข้างสูงครับครั้งแรกนี่ 6,000 ก็ถือว่าค่อนข้างมากเลยครับพี่น้องเพิ่นก็ขอให้ร่วมมือตามมาตรการดีว่าเพราะเจตนารมณ์ของกฎหมายต้องการป้องกันโรคของพี่น้องและก็ป้องกันคนอื่นที่จะโยแก่พี่น้องด้วยนะครับย้ำว่าฉีดวัคซีนครบกี่เข็มก็ตาม2เข็มหรือ3เข็มแล้วก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็ขอให้พี่น้องได้เตือนกันครับ ค่านิยมของสังคมแล้วก็กระแสของสังคมเนี่ยครับจะเป็นตัวช่วยให้คนที่ก็ไม่ยอมสวมเนี่ยได้สวมหน้ากากอนามัยครับ
ครับ คำถามปิดท้ายอีกสักข้อนะครับคุณหมอครับหลายๆคนบอกว่าฉีดวัคซีนเข็มสองแล้ว24 กันยา จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือวัคซีนตัวอื่นได้หรือไม่นี่คนแรกครับ คนที่สองว่า ให้โควิดมาแล้ว เดี๋ยวนะ90 วันนะครับ การรับวัคซีนนี่จะเริ่มรับได้วันไหนอันนี้คุณหมอเคยตอบแล้วก็เอาสองอันนี้กับคุณหมอกับช่วย คุณหมอช่วยลาไว้พี่น้องเข้าใจดีครับ
ครับพี่น้องถ้าฉีดเข็มซองแรก24 กันยาพี่น้องครับนับไป15วันพี่น้องครับก็จะฉีดวัคซีนได้แล้วนะครับตอนนี้เลยมาแล้ว15วันก็ตรงกับวันที่8ตุลาก่อนหลัง8ตุลาพี่น้องควรฉีดวัคซีน2ชนิดครับหนึ่งคือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับประจำปีอันนี้ฉีดได้ทุกปีอันที่สองคือวัคซีนป้องกันปอดอักเสบจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า IPD พี่น้องครับก็ควรฉีด2เข็มนี้เป็นคำแนะนำของสมาคมโรคติดเชื้อกับองค์การอนามัยโลกนะครับช่วงระบาดโควิดนอกจากฉีดโควิดครบต้องฉีดไข้หวัดใหญ่กับปอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียจะช่วยลดความรุนแรงของโควิด -19 ได้ก็พบว่ามีนะครับความรุนแรงของโรคเพิ่มขึ้นถ้าพี่น้องติดโควิดพร้อมกับไข้หวัดใหญ่แล้วก็ซ้ำทับโดยตัวปอดอักเสบนอกจากนี้แล้วถ้าเราฉีดนะครับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะไปบูสต์ให้ภูมิของโควิดเพิ่มสูงขึ้นด้วยพี่น้องครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็คือพี่น้อง ที่ฉีด ให้โควิดแล้วนะครับตอนนี้แนวทางก็ปรับลดเหลือ30วันพี่น้องครับไม่ต้องคอย3เดือนเหมือนช่วงก่อนนะครับเพื่อให้ภูมิพี่น้องขึ้นสูงพอก่อนแต่ภูมิจากการติดเชื้อตามธรรมชาติจะลดลงอันนี้ก็ให้พี่น้องติดต่อสถานพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับโรงพยาบาลใกล้บ้านไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลตรังพี่น้องไปแจ้งว่าให้โควิดแล้วเป็นเวลา1เดือนก็นัดฉีดวัคซีนเขาก็จะนัดหมายรับวัคซีนให้กับพี่น้องครับ
ครับคุณหมอครับคนที่รับคีโมมาเป็นเข็มสุดท้ายแล้วแหลกวันที่15ที่ผ่านมาเนี่ยกี่วันต่อฉีดวัคซีนได้ครับ
ครับอันนี้ควรรอ1เดือนนะครับเนื่องจากคีโมนะครับจะทำให้เม็ดเลือดขาวลดต่ำลงในระยะเวลา2สัปดาห์หลังได้คีโมวันให้วันที่15แปลว่าเม็ดเลือดขาวจะต่ำที่สุดประมาณวันที่30 31ตุลาหลังจากนั้นมันจะเฉิดหัวขึ้นกับประมาณวันที่15พฤศจิกายนพี่น้องครับเม็ดเลือดขาวจะกลับมาปกติก็รับวัคซีนได้ช่วงนั้นครับ
ครับท้ายนี้คุณหมอว่าความห่วงใยด้านอื่นๆแต่อยากจะฝากทิ้งท้ายช่วงท้ายรายการกับเชิญกับคุณหมอครับ
ครับพี่น้องครับสถานการณ์โควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นพี่น้องอาจจะมีความรู้สึกกังวลกับความเครียดนะครับหมอย้ำพี่น้องว่าไม่มีอะไรสำคัญว่าจิตใจของเราและกับพี่น้องก็ให้พี่น้องทุกคนนะมีกำลังใจในการต่อสู้นะครับทีมแพทย์ทีมพยาบาลก็ดูแลศึกครั้งนี้มา6เดือนกว่าแล้วเช่นเดียวกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับกรรมการโรคติดต่อครับทุกคนนะครับอาจจะมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมั่งแต่ว่ากำลังใจอย่างเต็มที่พี่น้องครับก็ขอให้พี่น้องได้ร่วมมือตามมาตรการของจังหวัดหมอย้ำว่ามาตรการของจังหวัดตรังเนี้ยเข้มข้นว่าจังหวัดสีแดงอื่นๆแล้วเหลือแต่ความร่วมมือของประชาชน เหลือแต่เรื่องการตรวจตราให้เป็นไปตามมาตรการที่ประกาศนะครับแล้วก็เรามีความหวังแน่นอนพี่น้องครับเพราะการระบาดนะครับมันไม่สามารถคงอยู่ยาวพันนี้ได้เดี๋ยวถ้าพี่น้องร่วมมือกันประมาณ 1-2 สัปดาห์หลังจากนี้เราจะเริ่มเห็นว่าการระบาดดีขึ้นกับพี่น้องมันก็ขอพี่น้องได้รักษาจิตใจให้มีกำลังใจในช่วงนี้เพื่อต่อสู้กับโควิดแล้วอย่าลืมนะครับข้อเดียวก็คือสวมหน้ากากอนามัยพี่น้องครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอตุลการมักคุณเป็นอย่างยิ่งกับโฆษกศบคตรังนะครับนะท่านให้ข้อมูลกันทุกวันกับพี่น้องติดตามสถานการณ์เป็นปัจจุบันกันได้ทุกเช้าวันนี้ขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างยิ่งกับพบกันแล้วต่อเช้ากับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับพี่เก้ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเอาขอบคุณคุณหมอกันพี่น้องครับนะเวลารายการหมดกันแล้วกับลากันเต่านี้แล้ว ต่อเช้าติดตามกันไหม คำถามที่พี่น้องถามไว้ไม่ได้ตอบที่ถ้าว่าพี่น้องฟัง Facebook ลบไปฟังย้อนหลังได้กับบางเรื่องผมแล้งไว้แล้วนะครับ หรือลบไปฟัง Facebook ที่มันบันทึกไว้ของวันก่อนๆก็เข้าไปรับฟังได้นะครับเช่นว่ามาตรการก้าวจังหวัดตรังได้ไปเนี่ยมาจากสงขลาทำปลืออันนี้ก็คุยกันเป็นประจำครับนะแล้วก็เรื่องอื่นๆต่อเช้าพบกันไหมโชคดีมีสุขกันทุกท่านสวัสดีครับ
โควิดเฮ้ยมาใส่ มาจากไหนก็ไอไปทางนั้น ทั่วโลกกำลังกล่าวขานว่าโควิดนั้นมันตัวอันตราย